โอ้แจ๋วแจ๋ว
ได้ครับได้
อ่ะ ล้อแรกครับพี่น้อง
กันชนหลังเด้อโอ้ยกันสาดหลัง หรือจะรู้ว่ามันบ่คือหรอก คือเรานะ
อันนี้มันโยกป่ะ
ชุดชักที่เสีย
ชักนะ
ครับ
อ๋อ
พี่ลองดูตรงนี้เดี๋ยวผมจะโยกให้ดู
ไหนครับ
กล่องยามาเนี่ยเห็นไหม
อ๋อนี่
เห็นไหม
อ๋อถ้าเปลี่ยนเท่าไหร่เนี่ย
เฉพาะกล่องยาน่าจะ1,000 กว่าบาท
พันกว่าอ๋อ แต่ตัวนั้นมันโยกครับ
ถ้ายกชุดก็ประมาณ 4,000 กว่าใหม่
ยกชุด อ๋อคือทั้งหมดเลย
เวลาเจอคลื่นแล้วมันจะร่อน
ครับเนี่ยตัวเนี้ยนะ นี่ครับ หมดอายุแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปดูล้อหลังครับว่าจะล้นขนาดไหนนะ ไม่น่าจะล้นแรงแล้วเนาะ
พอดี
พอดีแหละ โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว สวยงามครับ แจ๋ว ความหล่อเริ่มมาแล้วครับตอนนี้ อู้ สวยเท่าเรา แจ่มเลยนะ นี่ ถอดบังโคลนออกแล้วครับซิ่งแล้วตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวมาดูตอนลงพื้นครับว่า จะเตี้ยขนาดไหนนะครับ ตัวนี้นี่ข้างล่างเอ้ยข้างหน้าเดิมๆนะครับ
ข้างหน้าพี่จะเอาหน้าเชิดหรือว่ายังไงหรือว่าหน้าต่ำกว่า
นำ ลงดูก่อนไหม
ลงดูก่อนนะ
ครับ ชุดกันเลย สวยไหม โอ้ล้นพอดีเลยนะ พอดีเลยครับไม่ล้นเยอะ ประมาณนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่ง โอ้
อันนี้สีไปยังมันยังถือใจวัยรุ่นเขา
ว่าไงครับป๋าทรงนี้
อันนี้น่าอร่อยเลย
ฮะ อันนี้มันจะน่าเชิดหน่อยเนาะ
เดี๋ยวลงอีกนิดนึง
ครับ
อันนี้หนึ่ง
เอาลงหน่อย
มันเสมอก้มเงย
เสมอก้มเงย
เอาแบบไหน หน้าก้มหรือว่าเสมอเงย
เอาหน้าเชิดหน่อยหน่อยครับ
โอเค
ครับ
หน้าเชิดหน่อย
อันนี้แรงไปบอก
ปกติ
ตีก็โอเค
จ้องติดไป
นั่นแหละเอาหน้าเอาลงหน่อย ข้างหลังกี่นิ้วนะครับเมื่อกี้2 นิ้วครึ่ง ข้างหลังโหลด
เอาไว้เผื่อเครื่องเสียง
2 นิ้วครึ่งครับ
22ไม่ก็24
ก็เผื่อเอาไป ขนเครื่องเสียงด้วยนะ ใส่กล่องโหลดครับ2 นิ้วครึ่งนะนี่
ยก เบอร์ 9ไอ้มูด ยังอะไรเดี๋ยวยังอะไร
สุดจัดหลัดบอกครับพี่น้อง เฮียบอกว่าถ้าไม่รอไม่เอาตังค์ครับ <laughs> มาร้านนี้นะถ้าไม่รอไม่เอาตังค์ครับผม สวยไหม สวยไหมครับ สวยไหมครับ มิวสิกว่าสวย นี่ครับ มันต้องให้สุดอย่างนี้เลยนะ
19 17เลยว่ะ
<laughs> ผมเจียงพิมุน ยางก็จะใหญ่กว่าแต่ก่อนอยู่เนาะ ใหญ่กว่าแต่ก่อนนิดหน่อยครับ เดี๋ยวให้ช่างเอาหน้าลงอีกหน่อยครับ เมื่อกี้เชิดไป เดี๋ยวให้เอาหน้าลงอีกหน่อย โอ้ เจ๊ต้องดมยาดมแล้วตอนนี้ <laughs> สวยไหม สวยไหมครับ สวยอ่ะ <laughs> ให้เจ๊เลือกเองนะงานนี้ โอ้ เจ๊นั่งสบายเลยครับ เจ๊เพิ่งคลอดลูกมานะ เวลาเลี้ยวมันติดไหมครับเนี่ย
ไม่ติดเหรอ เหลือเฟือ
บอกถ้าแต่ก่อนมันจะติดฝั่งไหนดอกฝั่งหนึ่งอะมันจะรูด
อันนี้ไม่ติดแล้ว
อันนี้ไม่ติด
เพราะว่าเราต่อออกมา
อ๋อเพราะว่าเราใส่อะแดปเตอร์มา
ขยับออกเยอะ ใช่ใช่โล่งแล้ว
อ๋อ ครับ
แต่ก่อนมัน ติดกัน
ครับ
น่าเชื่อใช่ไหมครับ
เอาหน้าเชิดหน่อย อันนี้2 นิ้วครึ่งนะครับ
สองครึ่งพอดีงาม
อันนี้มันล้นเท่าไหร่เนี่ย นิ้วครึ่งไหม
ล้นประมาณ
2 นิ้ว
ล้น สอง ล้นประมาณ2 นิ้ว
2 นิ้ว
2 นิ้วครึ่งอ่ะ2 นิ้วครึ่ง
ปันใจจ๋าเลยครับ <laughs>
เหมือนเดิม ถึงมันไม่ล้นเขาก็เราไปใส่หัวห้า
ครับ
เขาก็ว่า
อ๋อ
รู้นี้ยกมือเลยไม่มีปัญหาแล้ว
ถ้าไม่เอาน้าเชิดนะเวลาน้ำมันชอบขังอยู่ในกระบะครับ แต่ก่อนนะ น้ำมันชอบขังอยู่ในกระบะนี่แหละ แล้วนะ แล้วมันยังไงดอกมันไม่สวยอะ ถ้าหน้าเชิดหน่อยๆนี่แจ๋วเลยครับ
นี่งามแล้ว สวยสวย
อันนี้ต้องไปตั้งศูนย์ใหม่ไหมครับ
ต้องรอดูก่อน
นายถอยก่อน
อันเดิมมันก็ไม่ได้ศูนย์อยู่แล้ว
อันเดิมนะ
ยางเดี๋ยวบนกลางนี่
แต่มันกินข้างหนึ่งเดียวเนาะ
มันไม่ได้ศูนย์อยู่แล้วต้องไปตั้ง
ครับ อ๋อ นายถอยมานี่มา โอ้ถูกใจเจ๊แล้วครับงานนี้ โอ้ ข้างหลังนี่4 นิ้วสอดครับ4 นิ้วสอด นี่ก็เดี๋ยวช่างจัดทรงให้ครับ ทรงตามใจช่างครับผม <laughs> ก็ใครอยู่ละแวกนี้ก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนได้ครับร้านนี้ ราคาโดนใจแน่นอนครับหนูทองสเรนลอซิ่งครับผมนี่ครับ แม็กมือสองก็มีนะครับนี่มือสองทั้งหมดเลยนะนี่ ราคาบ้านๆเลยครับนี่มือสองครับ มือหนึ่งก็มีครับมือหนึ่งมีแม็กให้เลือก หลายลายครับผม แล้วแต่ ท่านจะชอบลายไหนก็มาเลือกเอาครับ ยางก็มีอยู่หลายราคานะครับยาง
สีอะไรสีขาว อะไรสีขาว
ไหนครับ นายถอยแล้ว
ยี่ถึงมาเลย
สเปคของผมก็จะเป็นMI FS 59นะครับ5รู6ออก5นะฮะ แล้วก็ยางก็จะเป็นเบอร์ ยางหลังครับจะเป็นเบอร์27540นะครับขอบ18ครับพี่น้อง แล้วก็โหลดหลัง2นิ้วครึ่งใช่ไหมครับเฮีย โหลดหลัง2นิ้วครึ่งครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสเปค ยางก็จะเป็น ไหนอ่ะ อันนี้245 45ครับผม245 45นะ โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ก็ ตัวนี้ก็จะล้นประมาณนิ้วครึ่ง ประมาณนิ้วครึ่งครับ ประมาณเนาะหรือ2นิ้ว <laughs> ก็จะเป็นสไตล์หน้าเชิดๆหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูโฉมข้างหน้าร้านกันครับเดี๋ยวให้เฮียขับออกไปดูโฉมข้างหน้าครับ แล้วก็จะเอาไปล้าง ถูกใจมากครับพี่น้องลายนี้ถูกใจมากเลยครับ อ๋อ ถ้าเราใส่กันกระแทกคืนมันก็ จะเกาอยู่เนาะ โอ้นี่ครับของแถม ของแถมครับของแถม <laughs>
หนีบเลย นี่เลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งออกได้
อืม อ่ะ ออกมาโยนชมกันหน่อยดิ ยางก็จะเป็นของหนุ่มเม้งทั้งแม็กทั้งยางนะครับหนุ่มเม้งทั้งแม็กทั้งยางครับยางนี่ครับ เขาเรียกว่ายางแดกคิงครับแดกคิง มาเลยลูกเป๊ะ
เลี้ยวเพื่อ
แต่ก่อนเลี้ยวติดนะครับแต่ก่อนเนี่ย ติดไหมไม่ติดเนาะ
ติดแล้วเราใส่อะแดปเตอร์ออกมามันก็ห่าง
อ๋อ แต่ก่อนไม่มีอะแดปเตอร์เนาะ
เลี้ยวเลี้ยวได้ไกลกว่าเดิมอีกทีนี้
ครับ โอ้แจ๋วแจ๋ว เชิดหน่อยๆครับเชิดหน่อยๆ โอ้ จัดว่าเด็ดครับพี่น้องลายนี้แจ๋วครับ เป็นไงบ้างครับคอมเมนต์มาได้นะครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้สวยงามกันเลยทีเดียวครับผม อ่ะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ใครอยู่ละแวกนี้ก็แวะมาได้ครับผมหนูทองสุรินทร์ยางยนต์ครับ Facebook ก็ทักมาสอบถามราคาได้ครับผมหนูทองสุรินทร์ล้อซิ่งหรือว่า ให้ดีก็มาที่ร้านได้เลยครับ แม็กเก่าแม็กใหม่ก็มีหมดครับผม หรือว่าจะมีอันเก่ามา turn ก็ทางนี้ก็ turn ได้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ bye bye ครับสวัสดีครับ